ชวบ เดี๋ยวผมจะพามารีวิวโรงแรมหน่อย ไม่รู้ว่าจะเปิดคลิปยังไง แต่ว่าเอาแบบ ธรรมดาธรรมดาไปก่อน ก็วันนี้ผมจะมารีวิว โรงแรม MP HOUSE ของผมนะฮะ ก็จะรีวิวว่ามีห้องแบบไหนบ้าง แล้วก็ มีกี่ห้อง นะครับ เดี๋ยวจะพาให้ดูคร่าวๆนะ เพื่อที่จะไม่ให้คลิปมันยืดยาว โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ครับ พาดูบรรยากาศ นี่ก็จะเป็นบริเวณที่จอดรถนะฮะ เป็นบริเวณที่จอดรถ นี่ก็จะเป็นทางเดินขึ้นของ รถเข็นนะฮะ เผื่อมีผู้พิการมาแล้วก็จะได้ขึ้นสะดวก ก็ชั้นล่างของเราส่วนมากจะเป็นห้องเตียงคู่นะครับ ชั้นล่างจะเป็นห้องเตียงคู่นี่เป็นห้องที่3นะครับ จะเป็นห้องเตียงคู่ ส่วนมากห้องข้างล่างนี่ก็จะเป็นเตียงคู่ ห้องเตียงคู่หมดเลย นะครับ ต่อมาก็จะพามาดูห้องที่เป็น เตียงเดี่ยวบ้างนะครับ ห้องเตียงเดี่ยวก็ ด้านล่างจะมีอยู่2ห้อง ห้องที่ห้องมีห้องที่1ก็คือห้องอยู่ ห้องแรกเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีคนอยู่ เดี๋ยวผมพามาดูห้องที่มันว่างดีกว่า อันนี้เป็นห้องเตียงคู่นะครับ แล้วก็ห้อง มันจะอยู่มุมนี้ นี่ก็เป็นห้องเตียงคู่ แล้วก็ที่เป็นห้องเตียงเดี่ยว ห้องนี้จะใหญ่ที่สุดเลย เพราะว่าปกติห้องนี้ผมทำไว้สำหรับนอน4คน สำหรับนอน4คน แต่ว่า มันเป็นห้องเก่าของผมไง ผมเลยทำให้มันกว้างหน่อย ให้มันเป็น4ให้มันเป็นเตียงเดี่ยว นะครับ ห้องนี้ก็จะเป็น2คน แล้วก็ไปมุมนู้น ก็จะมีห้องเตียงคู่อีกห้องนึง ห้องนี้เหมาะกับคนที่เป็น introvert <laughs> เพราะว่าไม่ติดกับห้องไหนเลย ก็คือจะอยู่ห้องเดียวๆ แบบเดี๋ยวผมพาไปดูชั้น2ห้องชั้น2นี่ก็ส่วนมากจะเป็นห้อง3คน กับห้อง4คนนะครับ ซึ่งตอนนี้มีอยู่2ห้องที่ผมกำลังจะ3ห้องที่ผมกำลังจะรีโนเวท กำลังจะทำให้มันเป็นห้องที่มันนอนได้3คนแบบสบายๆนะฮะ ก็คือ อาจจะเปลี่ยนเตียงจาก3ฟุตครึ่งเป็น3ฟุตธรรมดานะครับ จะได้ไม่เบียดกันเยอะ เพราะว่าพื้นที่เราไม่ได้ใหญ่มากนะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่าง ห้อง3คนตอนนี้ก่อน นี่ก็จะเป็นตัวอย่างห้องที่นอนได้3คนนะมันก็จะติดติดกันแบบนี้ ซึ่งบางคนก็นอนได้บางคนก็ซีเรียสว่าติดกันเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่รู้ทำอะไรกันนะ <laughs> ต่อมาก็เป็นห้อง นี่ครับห้ามสูดกัญชาแถวนี้นะฮะ เพราะว่าส่วนมากเมานะพวกที่สูบก็มีแต่พวกฝรั่ง นี่จะเป็นห้องพัก4คนครับ อันนี้ผมก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน ผมจะเอา ตัว เตียง5ฟุตตัวเนี้ยผมจะย้ายไปห้องที่มันนอนเป็น5ฟุต2เตียงก็นอนได้4คน แต่ว่าฝรั่งเขาชอบนอน2คนเพราะว่าเขานอนคนละเตียงเลยใหญ่ๆอันนี้เดี๋ยวผมจะย้ายออกแล้วผมก็จะใส่เป็นเตียง3ฟุต2อันนะครับจะได้แยกที่นอนกัน คนที่มา4คนก็จะได้ นอนแยกกันไปเลย ห้องก็ประมาณนี้ ก็จะมีพวกน้ำพวกชากาแฟนะ แล้วก็นี่จะเป็นห้องน้ำ วิวที่โรงแรมผมไม่มีอะไรครับก็จะเป็นวิวบ้านๆบ้านจริงๆฮะบ้านจริงๆเลย โอเค ต่อมาก็จะเป็นห้องเตียงเดี่ยว ห้องเตียงเดี่ยวนี่ก็จริงๆมันเป็นห้องทะลุกันได้นะแล้วมันเป็นประตู มันเอาไว้ทะลุกันสำหรับใครที่มาครอบครัวใหญ่นะฝั่งโน้นนอน4คนฝั่งนี้นอน2คนพ่อแม่ฝั่งโน้นเป็นลูกอะไรอย่างนี้ก็ ห้องนี้จริงๆเชื่อมกันได้แต่ว่าผม แปะป้ายไว้นะครับห้ามเปิด โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันครับ เนี่ยครับพอเดินออกมาก็ มุมนู่นเลย อันนี้สามารถจะเป็นห้อง3คนหมดเลยแต่ว่าผมจะทำห้องเตียงเดี่ยวไว้อันนึง เผื่อใครอยากได้บรรยากาศเช้าๆนะไม่อยากวุ่นวายกับข้างล่างอยากจะมาอ่านกุรอานดิเกตอะไรก็ว่าไปตรงนี้ นะครับเห็นวิวภูเขาอะไรสวยงาม ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ผมทำใหม่นะครับเพิ่งรีโนเวทใหม่เลย นะครับแอร์ก็เพิ่งติดใหม่ ฝ้าก็เพิ่งทำใหม่ ห้องน้ำก็เพิ่งทำใหม่ ครับ ค่อยๆทำไป ข้างหลังนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็วิวบ้านๆเหมือนกัน แต่ที่นี่ห้องนี้ผมรู้สึกว่าลมเย็นมากเพราะว่า มันเป็นลมมาจากภูเขาฝั่งนู้นเนาะ มันก็ ซัดมาเข้าห้องเราโอ้โหเย็นมากเลยเนี่ยตอนนี้อากาศเย็นนะ ต้นมะม่วงที่ผมก็กำลัง จะตัดอยู่แต่ว่าต้องติดต่อเจ้าบ้านก่อน ติดต่อเจ้าของบ้านเพื่อที่จะตัดต้นไม้ต้นนี้เพราะว่าจริงๆมันไม่มีประโยชน์อะไรนอกจาก มันไม่ใช่มะม่วงครับมันเป็นลำไย พูดผิดมันเป็นลำไย ต้นนี้คือปัญหามันคือว่ากลางคืนเนี่ยไก่บ้านไหนก็ไม่รู้นะ ชอบมานอนแล้วก็มาขันปลุกลูกค้าตอนตีหนึ่งตีสอง ส่วนมากก็มีปัญหาตรงนี้กัน ก็จะมี ทีวีนะครับ แล้วก็ที่นอนสั่งมาใหม่ จะห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เป็นห้องนอน3คน แล้วก็ห้องมุมนู้นคือเป็นลูกค้ารายเดือนเพิ่งย้ายออก เดี๋ยวผมก็กำลังจะรีโนเวทอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้เลย ห้องนี้ก็ยังไม่มีอะไร เพราะว่าผมต้องทำหลายอย่าง ต้องรื้อที่นอนอะไรพวกนี้ออกหมดนะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่หมด เพราะว่ามันเป็นห้องรายเดือนเนาะ โอเค เดี๋ยว เราไปดูวิวชั้น3กัน จริงๆชั้น3ก็ไม่มีอะไรนะครับ จะเป็น ห้องที่เป็นรายเดือน จะเป็นห้องรายเดือนซะส่วนใหญ่ ทั้งหมดเลยดีกว่าเป็นห้องรายเดือน เดี๋ยวเราขึ้นชั้น3กัน แต่ว่าชั้น3เนี่ยวิวสวยนะ วิวสวยมาก โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงชั้น3แล้ว นะครับ จะเห็นบรรยากาศ โห ถ้าหน้าหนาวนี่ชั้นนี้เฟี้ยวมากนะครับ แต่ว่าจะเป็นรายเดือนหมดเลยนะ อันนี้ก็เป็นขึ้นไปดาดฟ้านะครับ ผมไม่อนุญาตขึ้นไป ก็ปิดประตูอยู่ข้างบน นะครับ จะมีกล้องมี อะไรมากมายนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นห้องรายเดือนหมดเลย นะผมพาไปดูห้องไม่ได้ เพราะว่าเป็นลูกค้ารายเดือนเนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน อันนี้คลิปแรกของผม ก็ ขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ คอมเมนต์มาหน่อย วันนี้เหนื่อยเพราะว่า อากาศร้อนแล้วก็ เพิ่งไปส่งของมา เนี่ยครับยังใส่อยู่เลย เพราะว่าร้อนแดดเปรี้ยงเลยนะ ผม ไหม้หมดละ โอเค ก็ใครอยากสอบถาม เรื่องห้องพักอะไรก็ทักเข้ามาใน inbox ได้หรือว่า เข้ามาในเพจของ MP House นะครับ เดี๋ยวผมขึ้น contact ไว้ให้ตรงนี้ ก็ติดต่อมาได้นะครับ จะมาเที่ยว แต่ว่าแนะนำว่าไม่ต้องจองล่วงหน้าเกิน 3 เดือน นะครับ ตอนนี้มันเดือน 5 จะจองสำหรับ เดือนมีนาปีหน้าอย่างเงี้ยไม่จำเป็นนะครับ ไม่ต้อง เพราะว่า ผมไม่กล้ารับล่วงหน้า กลัวมันจะ ติดปัญหานู่นนี่นั่น แล้วบวกกับ กลัวที่ลูกค้าจะ cancel นู่นนี่นั่นก็กันไว้ก่อนนะครับ ถ้าไม่ชัวร์เรายังไม่ต้องจองไว้ จองล่วงหน้า 3 เดือนไม่เป็นไร ห้องผมมีเยอะนะครับ ไม่ต้องกลัว แต่ถ้ามาทัวร์เยอะก็อาจจะบอกล่วงหน้าแล้วกัน เพราะว่า เผื่อเราจะได้จัดห้องจัดอะไรกันนะครับ ตอนนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้ หลายคนถามว่า ไอเสานี่คือเสาอะไรนะสงสัย มันเป็นเสาอะไร จริงๆไอเสาเนี่ยมันเป็นเสาของ เครือข่าย AIS มาเช่าที่ตั้งของเสาสัญญาณนะครับ เพื่อที่จะกระจายสัญญาณให้ทั่วแถวๆนี้ จริงๆในปายไม่ได้มีแค่ที่เดียวนะครับ มีหลายที่เลย ส่วนมากเขาจะตั้งเป็นตึก เป็นเสาสูงๆนะครับ แต่ว่า อันนี้แล้วแต่ของแต่ละบริษัทไม่เหมือนกัน อันนี้ของ AIS ก็คือเขาจะตั้งแค่สั้นๆ แต่ว่าตั้งในที่ตึกสูงๆ มันก็จะประหยัดค่าเช่าไปเยอะเลย แล้วก็ค่าใช้จ่ายอะไรพวกนี้ไม่ค่อยมีนะครับ โอเค งั้นก็ผมขอจบคลิปแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเป็นอะไรติดตามตอนต่อไปได้